ใบหน้าชาทรงตัวไม่อยู่เสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมองจริงหรือ สวัสดีค่ะ วันนี้ Take Care Plus ดูแลกันและกันนะคะ โรคหลอดเลือดสมองมีสัญญาณเตือนอะไรบ้างนะคะ ซึ่งสัญญาณเตือนนั่นก็คืออาการของภาวะสโตรกนั่นเองค่ะ แบ่งเป็น 6 สัญญาณเตือนโดยใช้หลัก B FAST นะคะ B ตัวแรกค่ะ Balance อยู่ดีๆ ทรงตัวไม่อยู่ เวียนหัวอย่างกระทันหันนะคะ เดินเซค่ะ อาการนี้ต้องรีบไปโรงพยาบาลด่วนนะคะ 2 ค่ะ E Eye ค่ะ ตาดับไปหนึ่งข้างนะคะ หูดับนะคะ มองเห็นภาพซ้อนนะคะ ควรไปโรงพยาบาลค่ะ F Face นะคะ Face ก็คือใบหน้าค่ะ มุมปากตกค่ะ ปากเบี้ยวนะคะ นั่งกินข้าวอยู่ดีๆ น้ำไหลออกจากปากกลืนไม่ได้ รีบไปโรงพยาบาลค่ะ A Arm นะคะ ซึ่ง 80% ของภาวะสโตรกมาด้วยแขนขาอ่อนแรงค่ะ แขนขาอ่อนแรงหนึ่งข้าง อย่ารอนะคะ ควรไปโรงพยาบาลเท่านั้นนะคะ ตัว S คือ speech นะคะ คือการพูดค่ะ พูดไม่ออกบอกไม่ถูก คุยไม่รู้เรื่องนะคะ ควรไปโรงพยาบาลด่วนนะคะ สุดท้ายค่ะ T time นะคะ time ไม่ใช่อาการนะคะ แต่เป็นระยะเวลาที่เราควรรู้ว่าระยะเวลาเริ่มที่เป็นเวลาเท่าไหร่นะคะ และเราควรไปโรงพยาบาลภายใน 4 ชั่วโมงครึ่งค่ะ เนื่องจากว่าคุณหมอจะให้ยาละลายลิ่มเลือด และสามารถประคับประคองเซลล์สมองในส่วนนั้นให้ถูกทำลายน้อยที่สุดนะคะ อย่าลืมนะคะ โรคสโตรกหรือภาวะโรคหลอดเลือดสมองแตกตีบตัน นั่นคือภาวะที่เลือดนำออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่ได้ค่ะ จึงเกิดอาการเหล่านั้นเกิดขึ้นนะคะ ถ้าหากท่านใดเจออาการเหล่านี้ให้รีบไปโรงพยาบาลด่วนค่ะ หรือโทร 1669 เท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ Take Care Plus ดูแลกันและกัน ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
Take Care Plus ดูแลกันและกัน